สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยววันนี้แวะมาดู สภาพการเก็บรถที่เกิดอุบัติเหตุของสภ.บางปะกง นะครับ ว่ามีจำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่าก็เคยร้องไปแล้วหนหนึ่ง เรื่องการเก็บรถของกลางที่มากเกิน แล้วก็น่าจะใช้เวลานานเกินที่ระเบียบเขากำหนดเอาไว้นะครับ แวะดูรถที่เกิดอุบัติเหตุของสภ.บางปะกงนะครับ เก็บไว้ เยอะแยะไปหมด นะ เดี๋ยว สรุปทำเอกสาร เพื่อให้พิจารณาข้อบกพร่องกันไปตามระเบียบครับ เพราะว่า เท่าที่ดูนี่มันยังเยอะเหมือนเดิม อันนี้ก็หลังคารถ แวะดูของบางปะกงนะครับ ที่เคลียร์ยังไม่ออกก็ยังเยอะเหมือนเดิม ยังไงก็เกินหกเดือนแน่นอนไม่เป็นไปตามระเบียบครับ นี่ไงที่บอกว่าตำรวจไม่เคยทำอะไรผิด ผมว่าไม่จริงอะครับ อืม เดี๋ยว ร้องใหม่อีกทีนึง นะดูที่ว่าจะแก้ปัญหากันอย่างไร นี่ก็เป็นปิกอัพนะครับน่าจะโดนชนตูด อ่า ไม่ ยังไม่คืนดูป้ายก็นิดนึง อันนี้เป็นเบอร์โทรนะ สถานที่รับฝาก จอดรถของกลางสภ.บางปะกงอ่าต่อเนื่อง คือประเด็นคือตำรวจน่าจะทำสำนวนไม่ไหว เพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวัน อ่า ที่ใส่เอาไว้เนี่ย ตัวเลขอะไรไม่รู้นะ ที่เขียนติดเบาะเอาไว้ เป็นเลขคดีป่ะ ไม่น่าใช่นะ อืมเขียนเขียนชื่อชื่อป่ะ หรือว่ามีกะ เดี๋ยวนะ จะมีคนมาประมูลซื้อไปป่ะนะครับ เดี๋ยวจะต้องสอบถามกัน นะที่เขียนเลขไว้อย่างนี้คือความหมายคืออะไร เนี่ยเป็นรถที่ตำรวจยึดมาทั้งหมด โอ้โห ดูไม่จืด เอามาเก็บไว้หลังโรงพักมากมายขนาดนี้ หมดสภาพเลยครับ นะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ระเบียบ ปฏิบัติมีให้ปฏิบัติไม่เห็นมีใครปฏิบัติตามเลย เอา อันนี้อยู่หลังโรงพักนะอีกคอกหนึ่ง เนี่ยโรงพักบางปะกง ดูนะครับมีแต่รถจักรยานยนต์ทั้งนั้นเลย โอ้โหเอามาซุกไว้ข้างหลังโรงพักอะนะครับ ตาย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  เป็นตำรวจทำอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย สถานีตำรวจภูธรบางปะกง นะครับ ก็ น่าเกลียดมากที่เก็บรถเก็บรถที่เกิดอุบัติเหตุไว้มากมายแล้วคืนไม่ได้ไม่ขายอีกต่างหาก